ลูกทานข้าวน้อยค่ะ แล้วก็ทำให้ลูกหิวระหว่างวัน แล้วก็ลูกก็จะหงุดหงิดง่ายค่ะ
ตัวผอม กินข้าวได้น้อย แล้วก็มีพยาธิด้วยค่ะ
เอ่อน้องมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายค่ะ คือสามวันจะถ่ายที แล้วก็ทำให้น้องเนี่ยไม่สบายตัวอึดอัด ลองไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็พบว่า ลูกเราน่ะเป็นคล้ายๆโรคซาง
พอดีวันนั้นว่างๆอะครับเลื่อน Facebook ไปก็เจอเพจยากุมารสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์นะครับแล้วพอดีไปเห็นว่าเออเพจนี้ก็ให้ความรู้ดีครับก็เลยลองเปิดใจแล้วก็เลือกมาใช้ดูครับพอลูกทานยากุมารได้สักพักอะครับเอ่อลูกเริ่มทานข้าวเยอะอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ
ค่ะเขาขับถ่ายง่ายขึ้นค่ะ ขับถ่ายทุกวัน แล้วก็อารมณ์ก็ร่าเริงแจ่มใสดีมากเลยค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เรื่องของพยาธินะคะ ก็รู้สึกว่าไม่มีเลย
อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ลองเปิดใจให้ลูกทานค่ะ
ลองใช้ยากุมารดูนะคะ สมุนไพรตัวนี้ช่วยได้เลยค่ะ